เมื่อเรากดปุ่ม Start นะครับ รีเลย์ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจากปุ่มกด Start นะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงานนะครับ ทีนี้เราจะให้รีเลย์ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับ มาคร่อมสวิตช์สตาร์ทสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรค้างสถานะการทำงานของรีเลย์หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีเลย์ MY2N นะครับ ไฟ 220 โวลต์ AC Push button switch stop นะครับ จะเป็นหน้า Contact NC Push button switch start นะครับ หน้า Contact NO เรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ ข้างบนนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นลาย ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น neutral นะครับ ลายก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ neutral ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เส้นลายนะครับก็จะมาเข้า push button switch stop นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ ออกจาก Push button switch stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push button switch start นะครับ Push button switch start นะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact NO นะครับ ออกจาก Push button switch start นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของรีเลย์จุดนี้นะครับก็จะเป็นคอยของรีเลย์ก็จะมาเข้าหมายเลข 13 นะครับ แล้วก็จะออกหมายเลข 14 นะครับ ออกหมายเลข 14 จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ 13 ก็จะเป็นลายนะครับ 14 ก็จะเป็น neutral นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Start นะครับ รีเลย์ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจากปุ่มกด Start นะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงานนะครับ ทีนี้เราจะให้รีเลย์ค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับ มาคร่อมสวิตช์สตาร์ทเพื่อจะให้รีเลย์ค้างสถานะการทำงานนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น contact ของรีเลย์ เราก็จะใช้หน้า Contact NO นะครับ ครับจุดนี้นะครับก็จะเป็น Contact ของ Relay นะครับ MY2N นะครับก็จะมี Contact อยู่2 Contact นะครับเราจะใช้ หมายเลข5กับหมายเลข9หรือจะใช้หมายเลข8กับ12ก็ได้นะครับ วันนี้เราจะใช้หมายเลข5กับหมายเลข9นะครับ จุดนี้นะครับหมายเลข5และหมายเลข9นะครับ Contact ของ Relay นะครับ หมายเลข5นะครับก็จะมาเข้าบนสวิตช์สตาร์ทนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ push button start ส่วนหมายเลข9นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง push button สวิตช์สตาร์ทนะครับ แบบนี้นะครับก็คือต่อคร่อมกันนะครับ5เข้าบนสตาร์ท9เข้าล่างสตาร์ทนะครับเมื่อเรากดปุ่มสตาร์ท รีเลย์ก็จะทำงานเมื่อเราปล่อยมือออกจากปุ่มสตาร์ทนะครับ รีเลย์ก็ยังค้างสถานะการทำงานอยู่นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม stop นะครับรีเลย์ก็จะหยุดทำงาน เดี๋ยวเราไปต่อวงจรใช้งานจริงกันเลยนะครับสายลายนะครับ ก็จะมาเข้า push button switch stop นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น push button switch stop เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นลายนะครับก็คือสายสีน้ำตาลนะครับ ก็จะมาเข้า push button switch stop ออกจาก push button switch stop นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับออกจาก push button switch stop ก็จะมาเข้า push button switch start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ Stop หน้า Contact NC นะครับ Start หน้า Contact NO ออกจาก Push Button Switch Start นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ออกจาก Push Button Switch Start ก็จะมาเข้าคอยของรีเลย์นะครับจะมาเข้าหมายเลข13นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับหมายเลข13ก็จะเป็น คอยของรีเลย์นะครับ ครับแบบนี้นะครับ เข้า13ออก14นะครับจุดนี้ก็จะเป็น14นะครับ14ก็จะเป็น สายนิวตันนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น นิวตันนะครับ เดี๋ยวเราจ่ายไฟให้วงจรก่อนนะครับเรามาลอง ชุดนี้กันก่อนนะครับ เมื่อเรากดปุ่มสตาร์ทนะครับ รีเลย์ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจากปุ่มสตาร์ทนะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงานนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับมาคร่อมสวิตช์ สตาร์ทนะครับ รีเลย์ก็จะไม่ค้างสถานะการทำงานนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้รีเลย์ค้างสถานะการทำงานนะครับเราก็จะเอาหน้า contact ของรีเลย์นะครับ จุดนี้นะครับ หน้า contact หมายเลข5และหมายเลข9นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ5 9ข้างบนก็จะเป็น5นะครับข้างล่างก็จะเป็น9ก็จะมาคร่อมสวิตช์สตาร์ทจุดนี้นะครับ เพื่อจะให้รีเลย์นะครับค้างสถานะการทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นหมายเลข5ข้างบน5นะครับข้างล่าง ก็จะเป็นหมายเลข9หมายเลข5ก็จะมาเข้าบนสวิตช์สตาร์ทนะครับ จุดนี้นะครับบนสวิตช์สตาร์ท ก็จะมาเข้าจุดนี้หรือจุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเข้าจุดตรงนี้หรือจุดตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นสายเส้นเดียวกันนะครับ เราก็จะมาเข้าจุดนี้นะครับ คือแบบนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับหมายเลข9นะครับ จุดนี้นะครับหมายเลข9หน้า contact ของรีเลย์นะครับ ก็จะมาเข้าล่างสวิตช์สตาร์ทนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับก็คือสายเส้นนี้นะครับ จะมาเข้าล่างสวิตช์สตาร์ทหรือเข้าหมายเลข13คอยของรีเลย์ก็ได้นะครับจะเข้าจุดนี้หรือจุดนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะมาเข้าจุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราต่อหน้า contact ของรีเลย์คอมสวิตช์สตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เราจ่ายไฟให้วงจรนะครับ on breaker กดปุ่มสตาร์ทนะครับ รีเลย์ก็จะทำงานเห็นไหมครับ ก็จะมีไฟโชว์อยู่ ปล่อยมือออกจากปุ่มสตาร์ทนะครับ รีเลย์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่ารีเลย์ค้างสถานะการทำงานอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้รีเลย์หยุดการทำงานนะครับ เราก็กดปุ่ม stop นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ก็จะตัดการทำงานของรีเลย์นะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงานนะครับ start รีเลย์ค้างสถานะการทำงาน stop รีเลย์หยุดทำงานนะครับ start stop หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ